ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่บูธของ GAMEMAX ครับที่ประเทศไต้หวันในงาน Computex 2025 ครับเขาก็จัดห้องแสดงโชว์สินค้านะครับ ซึ่งเหมาะกับเพจและก็channel ของเรามาก เป็นสายแต่งคอมไม่ว่าจะเป็นเคส พัดลม ชุดน้ำปิด ชุดลมนะครับ รวมไปถึง power supply ด้วยนะครับ และยังมีส่วนของ gaming ด้วย ก็ครอบคลุมสำหรับสายแต่งคอมเลย ตอนนี้เรามาดูแต่ละโซนกันก่อนเลยครับ ตรงนี้เป็นโซน gaming ที่เขาจัดโต๊ะเอาไว้ให้ดูว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างก็จะมีsoundbar ด้วยนะครับ มีsoundbar มีคีย์บอร์ด มี gaming เมาส์แล้วก็ในส่วนของแผ่นรองเมาส์นะฮะ จอมอนิเตอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย 32 นิ้ว QD LED นะครับ UHD 240 Hz อีกหนึ่งส่วนครับ คือ PC case หรือว่าเคสคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ ก็สไตล์เคสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะตู้ปลาแล้วก็กระจกครับ เป็นกระจกโค้งและที่สำคัญสังเกตดีๆครับ เป็นชิ้นเดียวนะ ไม่ได้แยกชิ้นนะครับตรงนี้ ขอดูรุ่นนิดนึงนะสำหรับรุ่นของเขาเนี่ยให้ดูครับ นี่คือรุ่นของเขา N90 ARGB นะครับ นี่คือดีไซน์เดิมๆนะ ก่อนการติดตั้งฮาร์ดแวร์ และเขาก็จะแยกในส่วนของ การวาง layout นะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฮาร์ดแวร์ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมนบอร์ด ชุดน้ำชุดลม การ์ดจอนะครับ และติดตั้งพัดลม AIO ต่างๆนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยตรง cover ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเขามีการยกด้วยนะ ยกออกขึ้นมาครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการจัดเก็บสายและเป็น จุดติดตั้ง storage ต่างๆนะครับ และที่สำคัญครับเห็นตรงนี้ไหมครับ เป็น dot แบบนี้ เป็นจอแบบพิกเซลนะฮะคลาสสิกคลาสสิกหน่อย แล้วก็สามารถปรับ ผ่านซอฟต์แวร์ได้นะครับ ให้เป็นอักษรตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็front panel ก็อยู่ฝั่งนี้ครับ ค่อนข้างสะดวกนะ เราอาจจะเห็นเคสหลายตัวหลายรุ่นแล้วนะครับ ที่ปัจจุบันเริ่มเอา front panel ที่อาจจะไม่ใช่front panel แล้วเป็น side panel มาไว้ด้านข้างแบบนี้ เพราะว่ามันจะสะดวกเวลาเราเสียบเข้าเสียบออกหรือว่าเปิดปิดนั่นเองนะครับอ่ะแบบเดิมๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาแถมพัดลมให้เท่าไหร่ ถ้าอ้างอิงตามภาพเนี่ย3 4 5 6 ตัวเลยนะ ทั้งหมด 6 ตัวเลยที่เขาแถมมาให้ ก็จะมีทั้งข้างเมนบอร์ดด้านหลังและด้านล่างเพื่อดูดลมเย็นนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่แค่แบบเอ้ยยกสวยๆ ให้มันดูแบบเออมีมิตินะครับ มันมีประโยชน์ด้วยเพราะว่าเขาเอาไว้ดูดลมเนี่ยตรงเนี้ยจะรู้สึกเลยว่าลมเย็นเข้าไปข้างในนะครับ ก็เป็นเรื่องของการดีไซน์ แยก Layout แบบชัดเจน ความร้อนของ power supply ก็จะไม่ไปชนกับ ตัวฮาร์ดแวร์ข้างในก็ประมาณนี้นะด้านบนยังมีดีไซน์เรื่องของเป็น top plate ละกันนะครับ มันไม่ได้มีแผ่นกรองฝุ่นนะ เป็นลายไม้แบบนี้ เดี๋ยวนี้หลายรุ่นหลายแบรนด์นะทำลายไม้เยอะมาก เป็นแบบว่าลายไม้ซีรีส์ก็มีเลยอะนะครับ วัสดุแข็งแรงนะ ด้านหลังดูหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง นี่ ก็จะมีช่องระบายอากาศ เพราะว่าเขามีพัดลมตรงนี้นะ สามารถดูดลมได้นะครับ ดูดลมเย็นเข้าไปเพื่อให้ลมร้อนออกที่ด้านหลังและด้านบน ในส่วนของพัดลมครับ มีหลากหลายรุ่น อันนี้คือแบบเริ่มต้นนะ แต่ว่าจะมีไฟ ARGB ด้วย สามารถควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือด้านบนที่เขาติดตั้งให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราใช้งานไฟมันจะวิ่งแบบนี้นะครับ ลักษณะมันจะเป็นไฟที่ต่อกันด้วยนะ ทรงจะเป็นแบบออกเหลี่ยมๆนะ ใครที่แบบแต่งเคสที่เป็นทรงเหลี่ยมเลยอะเหลี่ยมแบบ ขอบตัดอะอันนี้เหมาะมากนะครับ มีสีขาวและสีดำทีนี้ รุ่นด้านบนเนี่ยก็คนละแบบนะครับอ่ะเรามาดูกัน อันนี้คือการเชื่อมต่อแบบแม่เหล็กที่เราอาจจะเห็นกันบ้างแล้วนะครับ อันนี้เขาจะเป็นลักษณะของ grip lock นะครับ สามารถสไลด์ออกแบบนี้ได้ คือพอสไลด์ออก มันก็ตัดการทำงานนะครับ พอคุณต้องการต่อเข้าไปเนี่ย คุณก็เสียบเข้าไปปั๊บ นะฮะ เนี่ยก็จะต่อได้เรื่อยๆนะครับ อย่างเนี้ยเขาก็ใช้แบบทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ 3 ตัวเนาะ แล้วคุณก็ต่ออันนี้มาชุดเดียวครับ ข้อดีของมันคือลดการใช้สายไฟ แล้วก็ เก็บสายง่าย ปกติแล้วเนี่ยพัดลม 3 ตัวนะครับ คุณจะต้องมีแบบเนี้ย2เส้นต่อ 1 ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นเดิมๆนะครับ จะต้องใช้ถึง 6 เส้น แต่เนี่ยมาชุดเดียว 2 เส้นแค่นี้เองนะครับอ่ะเราขยับมาที่ชุดลมกันดีกว่านะครับ ชุดลมตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Sigma 620 ครับ นี่มีหน้าจอ LCD ขนาด 2.8 นิ้วนะครับ ซึ่งหน้าจอ LCD เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนวิดีโอหรือรูปภาพได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น Duo Tower เมื่อสักครู่เนี่ยเป็น Single Tower นะครับ ทั้งหมด6 Heat Pipe ตามชื่อรุ่นนะ 660 นะครับ ตัวนี้ Twin 660 Twin ก็คือเป็น Duo Tower นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่ เราให้ดูตรงนี้ก็เป็น 6 เหมือนกันนะครับ6 Heat Pipe แต่ว่าจะเป็น Single Tower นะครับ เรามาที่ชุดน้ำปิดกันบ้างครับ ชุดน้ำปิดจะมี 2 รุ่นนะ รุ่นด้านบนก็จะเป็นมีหน้าจอเหมือนกันนะครับ แต่ลักษณะหน้าจอเนี่ยจะแตกต่างกันนะกับด้านล่างเนี้ย ด้านล่างก็จะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลย อันนี้ก็มีชุดน้ำปิดให้ใช้ก็คือมีครอบคลุมสำหรับสายการแต่งคอมเลยฮะตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมอีก 2 รุ่น เมื่อสักครู่เนี่ยเราเห็นเป็นรุ่นธรรมดานะ แต่เนี้ยรอบสูงสุดจะอยู่ที่ 2,000 รอบPro Series แล้วก็ Tornado Series นี่คือทอร์นาโดเลยนะ ลักษณะลายไฟมันก็จะเป็นแบบนี้มันต่างกัน แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องสเปคของรอบพัดลมเล็กๆ น้อยๆนะครับที่ต่างกัน แล้วก็ยังมีรุ่นที่เป็นแบบ reverse ด้วยสังเกตใบพัดครับว่ามันจะแตกต่างกันนะครับนี่ ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเคสไฮไลท์ตรงนี้ดีกว่าครับ นี่คือส่วนของเคสที่เป็นไฮไลท์1ตัวเหมือนกัน เพราะว่าเขาได้รางวัลด้วยนะ Computex นี่แหละ เราแยกไว้ก่อนเดี๋ยวของเขาหล่นนะ <laughs> อ่ะโอเค นี่คือ Blade Concept ครับ สังเกตครับด้านหน้าตรงนี้เราดูทึบนะ แต่จริงๆมันคือสายพาดนะครับ เนี่ยมันเป็นสายนะ ไม่ใช่พลาสติกปิดนะครับ คือหมายความว่าเคสตัวเนี้ยจะสังเกตว่าเขาเปิดโล่งตรงเนี้ย ฝาด้านข้างเขาไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ถอดฝา temper เพื่อโชว์นะครับ มันเป็นล้นๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีฝาข้าง ทุกอย่างจะถูกระบายอากาศวิ่งผ่านได้รอบเลยครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะ เราให้ดูช่วย เราต้องค่อยๆครับ เพราะว่าเขามีฮาร์ดแวร์ใช้งานอยู่นะ นี่ครับ ก็สามารถติดตั้ง พัดลมติดตั้งอุปกรณ์ได้ แล้วก็ power จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อีกหนึ่งส่วนครับสองฝั่งตรงเนี้ย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นจุด ที่ติดตั้ง storage ด้วยนะ ช่วง cover ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ front panel ตรงนี้ครับ คุณสามารถ swap วางด้านไหนก็ได้ เพราะว่ามันเปิดโชว์ 2 ด้านถูกไหมครับ พอเปิดโชว์ 2 ด้าน คุณอาจจะตั้งซ้ายหรือขวาของโต๊ะคอมก็ได้ แล้วมาดูครับฝั่งนี้ก็สามารถติดตั้ง front panel คุณสามารถสลับได้ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ไฟ RGB วิ่งตรงนี้ครับ นี่ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งเคสที่น่าสนใจนะ ใครที่ชื่นชอบเคสแบบ Airflow ดีๆนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังมีในส่วนของเคสรุ่นอื่นๆ อีก โอ้3 4 5 รุ่นเลยนะครับ อย่างนี้เป็น Leader 2 ครับ ก็ จะมีพัดลมแถมให้ด้านหน้า สามารถ ดึงออกแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ นี่ ก็อันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย แล้วก็รองรับเมนบอร์ด EATX นะครับ ขยับมาตรงนี้ครับ ก็จะมีคอนเซปต์ที่ แตกต่างอีกเล็กน้อย เพราะว่าเคสตัวนี้ถ้าดูจากรูปเห็นไหมครับ อันนี้คือ T20 ครับ คือคุณจะต้องกลับบอร์ดครับ แล้วก็ Back IO Panel จะอยู่ข้างล่างนะ จะอยู่ด้านใต้เคส เห็นไหมการ์ดจอจะเสียบแนวตั้ง ถ้าเกิดเคสไซส์นี้แล้วคุณติดตั้งเมนบอร์ดไซส์ปกติเนี่ย การ์ดจอจะใส่ไซส์ใหญ่ไม่ได้ ถ้าสังเกตจากรูปเนี่ย การ์ดจอพอมันติดเป็นแนวตั้งแบบนี้ มันสามารถใส่ไซส์ใหญ่ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เราขยับมาอีกหนึ่งรุ่นครับ ตรงนี้เป็น Claw 460 นะครับ เป็น Claw Series หมดเลยนะ Claw 460 และ 360 นะครับ จะแตกต่างกันที่เรื่องไซส์เรื่องขนาด ของตัวเคสที่รองรับเมนบอร์ด ก็คือเมนบอร์ด MATX และเมนบอร์ด ATX นะครับ อีกหนึ่งส่วนก็คือรองรับพัดลมสูงสุด 12 ตัวนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลย มา อีกหนึ่งรุ่นเล็กๆ แบบนี้ Alice นะครับ 330 นะครับ ก็จะเป็นเคสแบบ entry level สำหรับคนที่ใช้สเปคไม่สูงมากนะครับ แต่ต้องการเคสดีไซน์สวยๆนะครับ ดูดีมีมิติเห็นไหม ปกติแล้วตะแกรงหน้าเราจะแบบเรียบๆใช่ป่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ ก็มีการดัดให้มันมีมิติมีนูนบ้างเล็กน้อย แล้วก็ทำ plate ตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นส่วนของเคส เรามาดูส่วนสุดท้ายครับ โอ้โห มีครบเลยนะ อันนี้คือ power supply ครับ เรามาดูรุ่น High End ของเขาก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่คือรุ่นตัวท็อปของเขาที่เพิ่งมาเปิดตัวนะครับ จะสังเกตครับค่อนข้างพรีเมียมนะตรงนี้ จะเป็น plate อลูมิเนียมครับ แล้วก็ตรงลูกตาแล้วก็ตรงคำว่า Gaming to the max เนี่ย จะมีไฟด้วยนะอ่ะเรามาดูของจริงนิดนึง อันนี้คือที่เขาติดตั้งใช้งานให้ดูนะครับ จะเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าการใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณเริ่มมีการโหลดหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีครับ ตามอุณหภูมิหรือว่าการใช้พลังงาน ก็ไล่ไปเป็นสีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสุดที่สีแดง ไล่เฉดขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็น Full Modular ที่สำคัญครับ 100% Japanese Capacitor ระดับนี้นะครับ ตัวนี้คือ LION Core Platinum Series นะครับ รองรับการติดตั้งการ์ดจอตัวใหม่ก็คือ 16 pin นะฮะ แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อทั่วๆไปก็มีครบ มี RGB นี่ตรงนี้ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ที่สำคัญครับรุ่นนี้รับประกัน 5 ปีเหรอ 10 ปีเหรอ ไม่ใช่ครับ 15 ปีเหรอ ไม่ใช่ครับ Life Time ครับ ตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งต้องบอกว่ามีโรงงานผลิตเอง มีลายผลิตของตัวเอง line production ของตัวเองทำให้สามารถรับประกันแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังผลิตให้กับแบรนด์อื่น ๆ อีกด้วย เขาเรียกว่า OEM ให้กับแบรนด์อื่น ว่าอย่างนั้นเถอะ อ่ะ อันนี้รับประกันแบบ Life Time แล้วก็เป็นตัวท็อปนะฮะ และนี่คือสายของเขานะครับ เป็นสาย 16 pin นี่แหละ 600 วัตต์สำหรับการ์ดจอซีรีส์ใหม่นะครับ ขยับลงมาอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น GL Series นะฮะ ตัวนี้ 1,250 วัตต์ ก็เรื่องของดีไซน์ต่างๆ ลูกเล่นต่างๆ จะถูกตัดทอนลงไปนะครับ แต่ประสิทธิภาพก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็รองรับ 16 pin เหมือนกันนะครับสำหรับ GL เนี่ยก็จะเป็น 80 plus Go ตัวนี้รับประกัน 10 ปีนะครับ มีสีขาวและสีดำนะฮะ อ่ะ ขยับมาที่ entry level ครับ รุ่นแบบประหยัดประหยัด มันคือ GZ ครับ GC หรือ GZ เนี่ยแหละ เขาบอกว่า GZ GC ย่อมาจาก Gen Z Gen Z เนี่ยแหละนะครับ ก็คือสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่มีงบประหยัด สังเกตครับ หลาย ๆ อย่างจะถูกตัดทอน แต่ว่าเรื่องของการเชื่อมต่อสายจะเป็น full modular อยู่นะครับ แล้วก็ดีไซน์จะเป็นลักษณะเหลี่ยมแบบนี้มีตะแกรงไม่ได้หรูหรามากเห็นไหม เราดูความแตกต่างเห็นไหมอันนี้ก็จะแบบเป็นอลูมิเนียมเท่ๆ ก็ตัวนี้ GZ เนี่ย เริ่มต้นอยู่ที่ 750 วัตต์ สูงสุด 1,200 วัตต์ 80 plus Go เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ GL เนี่ย เริ่มต้น 850 วัตต์ ไปจนถึง 1,250 วัตต์ อ่ะ ทีนี้มาถึง GS ครับ ตัวนี้ GS เป็น SFX ครับ Plate สวยอยู่นะ Full Modular เหมือนกันครับ ขนาดเล็กมาก ส่วนอันนี้ 850 วัตต์ สีขาวครับ GS ก็ย่อมาจาก SFX นะก็รับประกันลดหลั่นกันไปนะ ตัวท็อปรับประกันที่ Lifetime ตัวรองลงมาก็อยู่ที่ 10 ปี และตัว Entry Level นะฮะสำหรับ Gen Z อยู่ที่ 5 ปีนะฮะก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอุปกรณ์ใหม่ๆสำหรับสายแต่งคอมเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยหลายๆ คนกำลังให้ความสนใจ จะเข้าไทยเมื่อไหร่ก็ต้องคอยติดตามกันครับ